เดี๋ยวเรามาลวกไข่ปลาก่อนนะคะ ใส่กระชายกับตะไคร้ค่ะ ดับกลิ่นคาว นี่ค่ะ ก็เก็บไว้ทำเมนูอื่นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกแกงส้มลงเลยนะคะ พร้อมมะขามเปียกค่ะ ใส่ไข่ปลาลงไปจ้า ใส่หยวกกล้วยลงไปจ้า นี่ล้างเอาใยออกเรียบร้อยแล้ว เพิ่มกะปิค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาดี ผงปรุงรส นี่ค่ะ ใส่เพิ่มอีก ใส่น้ำมะกรูดด้วยนะคะ หอม ชอบหวานๆ น้ำมะนาวสด นี่ค่ะ อร่อยแบบธรรมชาติเลยค่ะ